ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทางช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของคุณแม่หนูนะคะพี่น้องคือโค้งสุดท้ายและเลาะมือสุดท้ายหวยออกวันที่16สิงหาคม67ก็คือมื้ออื่นนะคะมื้อนี้เป็นวันที่15นะคะ15สิงหาคม67ค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นจะได้ตัวใดได้ยินเพิ่นว่าหลานก็จับลอตเตอรี่ให้บอกเลขพร้อมพี่น้อง จะเป็นตัวใดเฮาไปถามเพิ่นเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ซื้อเลขไป
บ่ทันได้ซื้อจักบาทค่ะ
บ่ทันได้ซื้อนี่
จ้ะ บ่ทันได้ซื้อ
ที่เอาไว้ต้นงวดนั่นบ่ซื้อบ่
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ ซื้อเลขลาวนั่นซื้อตั่ว
เอ้ได้บ่
<laughs> ได้มาสองงวด
ได้
งวดละ 5 บาทเอาโลด
เจ้า แต่เก่าเจ้ามันหมานเลข
<laughs> ได้งวดละ5 บาท5 บาท
ต่างประเทศ
บัดนี้มื้อคืนนี้ก็ซื้ออีกอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าถูกเป๊ะ แต่ว่าบ่ได้เงินมันเด้งออก <laughs>
เอ อ มันเป็นจั่งใด
มันเด้ง มันซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้
จ้ะ มันซื้อบ่ได้ เพราะว่า
มันดึกก่อนหรือจั่งใด
มันดึกแล้ว เขาซื้อเอาเต็มหมดแล้วล่ะมั้ง มันเลยเด้งออกเลยซื้อบ่ได้จักงวด
ค่ะ เอาเฮาก็มาเอาหวยรัฐบาลเฮานี่ล่ะ
จ้ะเราเอารัฐบาลเอาบัดนี้ เอา
เอาหวยรัฐบาลไทยเฮานี่ล่ะอันนั้นก็เว้ากันซื่อๆเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ แม่น
เว้ากันไปเฮาก็สนับสนุนหวยรัฐบาลไทยเหมือนเดิมนั่นแหละงวดวันที่16สิงหาคม67นี่ล่ะ
บอกไว้ตั้งแต่ต้นงวดแล้ว แล้วบัดนี้มาฝันแหมพี่น้อง
ค่ะ
ฝันว่าหลานนี่อยู่ในบ้านนี่จั่งใดจั่งค่อยถูกเขาเจ้าจับไว้มัดไว้สองแขนพะนะ ผู้หญิงน่ะมัดไว้
อืม
เอ้า เจ้าสิไปมัดหลานข้อยไว้จั่งใดซั้นว่า บัดนี้พ่อใหญ่มันก็มีแต่ผู้ชายอยู่เดะล่ะ หมู่เจ้าคือจั่งนักเลงฉกรรจ์อยู่ ไปเอาหลานข้อยออกเถอะแม่ว่าซั้นว่า
ค่ะ
ซุมหมู่ผู้ชายนี่ก็ยืนเบิ่ง สิเฮ็ดจั่งใดว่าซั้น เลยบอกไสหัวให้เขาเจ้าว่าพู้น หมู่เจ้าล่อผู้หญิงผู้นั้นไปทางพู้นเด้อ ข้อยสิไปเอาหลานออกมาว่าซั้น ไปแจ้เอาหลานออกมาแล้วมาบักหล่ามาไปนำแม่ใหญ่ทางพี้ว่าซั้น
ค่ะ
พาหลานมา มันละเป็นมุมป่ารกเดะบัดนี้ รกคือสมัยเก่าเราบอมที่ว่าการนี่แหม
อืม
ไปหลบอยู่ในหลุมแหมค่ะ หลบลี้
อา
ลี้ ที่แรกก็ลี้ไปจั่งใดก็ย้านผู้ชายเห็นพะนะ
ค่ะ
บัดนี้ผู้ชายผู้นั้นเลาล่ะว่าเลาเป็นคนดี ผมบ่ได้มาอิหยังดอกว่าซั้น ผมเนี่ยเป็นคนที่ว่ามาช่วยรัฐบาลให้คนได้ปลูกผักปลูกเฮ็ดทำไร่ทำนาได้อยู่ได้กินว่าซั้น
ค่ะ
หลบอยู่ในหลุมล่ะค่ะ ใส่หมวกกันน็อกอีกพร้อมสองใบผู้ละใบกับหลานย้านคนเห็นพะนะ
อืม อืมใส่หมวกกันน็อก่
หลบหลบแม นหมวกกันน็อกมันลึงขึงอยู่เทิงหัวเราหั้นล่ะ หมูบลงเลย
<chuckles> อา
ได้นอนแหมบอยู่จั่งซั้นล่ะแม่ใหญ่กับหลาน
ค่ะ
แต่ว่าเอ้า เทิงนอนอยู่ในหลุม หมวกกันน็อกก็สองใบ
ค่ะ
ฮ้วย คันว่าตีเลขนี่สิให้ตีตัวใดน้อพี่น้อง
นอนในหลุมคือเก่าคือกันกับคน
นอนอยู่ในหลุมหมอบอยู่ในหลุมคือกัน แต่เขาก็บ่เห็นเราแหม
ตกหลุม
จ้ะ ตกหลุมนี่ล่ะ อยู่ในหลุมนั่นเดะ เขาบ่เห็นเราดอก
อันนี้ไปหลบในหลุม
แม่น เขาบ่เห็นเลยก็อยู่จั่งซั้นล่ะพะนะว่า บัดจนหูเมียขึ้น เอ้า ฮ้วย แม่นฝันได้เลขอีกตัวใหม่รึเลขมันอยู่ในตัวเก่าแล้วซั้นเดะ
ค่ะ
นอนอยู่ในหลุมกับหลาน
ค่ะ
หลุมตัวนั้นก็เป็นหลุมมันคือจั่งเราเฮ็ดสมัยเก่าน่ะ
ค่ะ
ที่หม้องนี้เพิ่นก็เคยมีเฮ็ดหลุมไว้เดะ
หรือว่ามันนอนอู่แล้ว หรือว่ามันตกหลุมแล้ว
จั่งว่านี่แหล้ว มันตกหลุมแล้ว มันนอนอู่แล้วรึมันจั่งใดซั้นเดะ ให้พี่น้อง FC ตีใส่ช่วยแหน่ แต่ว่าฉันก็จะตีอยู่เดะว่า
จ้ะ
เด็กน้อยมันเป็นหลานนี่ก็เป็นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ผู้ชายผู้นั้นย่างมาหาเราน่ะก็เป็นคนดีเพิ่นว่า บัดนี้เป็นคนดีนี่ก็ตีไว้แล้วเนาะ งวดก่อนนี่64เนาะค่ะ
ค่ะ
ตีไว้แล้ว64 นั่น
ค่ะ
บัด60นั่นก็ฝันว่าไก่น่ะ ไก่เสียน่ะอยู่เทิงแพ แพก็สี่แก่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
บัดรอบนี้มาฝันเห็นว่าแม่ยิงจับเด็กน้อย เราพั้น
มัดได้ไว้
มัดไว้ บัดนี้เราพั้นเอาออกมาแล้ว เอาเด็กน้อยนั่นออกมาจ้า
ออกมาได้
เอาออกมาได้ มาพาหลานลี้อยู่ในหลุมบัดนี้
ค่ะ
เลยว่า เอ้า สิให้ตีไปว่าจั่งใดน้อพี่น้อง
ออกมาไล่ได้แล้วมาลี้
FC เอ้ย แต่ว่าคันเจ้าของตีไปใหม่อีกนี่ สิว่าเลขมันอยู่ตัวเก่าแล้วรึจั่งใดก็บ่ได้ว่ามั่นใจเจ้าของอีหลีเนาะคันว่ามั่นใจ
ตัวเก่าก็เอาไว้คือเก่าคาเทียมั
จ้าตัวเก่าก็เอาไว้ล่ะ
นตกหลุมแล้วคาเทียมันอยู่ในหลุมแล้ว
แม่น มันตกหลุมแล้ว จ้า บัดนี้ตัวใหม่นี่ก็สิตีว่าเรานี่อยู่กับหลานแหม
ค่ะ
อยู่กับหลานใส่หมวกกันน็อกสองใบ
ค่ะ
คันสิให้ตีนี่สิตีหนึ่ง
มันก็เป็นศูนย์แล้ว
สิตีหนึ่ง สิตีสอง รึสิตีศูนย์ แต่ว่านามตัวเรานี่เป็นสี่แท้แท้ล่ะ
จ้ะ มันก็ตีได้
ตีได้บ่
คือคันอันแอดตีแอดก็ตีได้ 40 20 10
จ้ะ แม่น แม่น แต่ว่าให้ผู้ตีนี่เนาะ
สิว่าจั่งซี้
สิตีบอกว่า124เพราะว่านอนเรียงกันกับหลาน หลานนี่เป็นหนึ่ง บัดนี้หมวกกันน็อกก็ใส่สองใบ เราก็นอนกับหลานอยู่นี่ มันก็อยู่ในสองคนอยู่
จ้ะ
124รึสิตีว่า240นี่สิอยู่ลักษณะนี้เลข
อยู่ประมาณนี้
จ้ะ
เพราะว่ามันอยู่ในหลุม
แม่น มันอยู่ในหลุมแหม
สองคน
จ้ะ
มันก็ตีไปได้หลาย แต่ว่าเอาแน่ๆก็คือเอาแม่หนูตีนั่นล่ะ
จ้ะ
เพราะว่าให้แอดตีน่ะ แอดก็ตีบ่เก่งคือเก่านั่นล่ะ
จ้ะ <laughs> ให้พี่น้องตีช่วยกันเอาเด้อค่ะเด้อ
อย่าว่ากันเด้อค่ะจักสิเฮ็ดจั่งใดมันหั้งตีบ่เก่งคือเพิ่น
เออ <laughs> ตีเอาเด้อค่ะเด้อ
คันตีก็คือตี 04 02
จ้ะ
แต่ว่าเอาแม่หนูตีเนี่ยก็คือแม่หนูสิตี
240
240
จ้ะ 12บัดนี้ เพราะว่าเราอยู่ในหั้นกับเด็กน้อยแหม เด็กน้อยมันก็นามหนึ่งแหม อยู่กันสองคนแหม
ตี
124อะ เอาเลขสามตัวก็ได้ตั่วนั่น
1
124 จ้ะ
2 4
นั่นล่ะ
มันจะเป็นตีเลขสามตัว
แม่น บัดนี้ก็ไปเอาให้เพิ่นเฮ็ดเอาเองโลดนั่น
ก็จะขยายอยู่ดอก
จ้ะขยายเลยนั่น
มันก็เป็นตัวเดียวกันกับ
จ้ะ
เลขสามตัวนี่ มันจะเป็น4224 ตัวเดียวกัน
จ้ะเพราะว่าคันว่าเป็น64ก็เอาไว้ให้แล้วแหม งวดก่อนนี่แหม เพราะว่านามเราเห็นผู้ชายผู้นั้นก็ว่าผู้ชายเลาก็เป็นคนดีอยู่ เลามานั่นน่ะ
แอดตีนี่ แอดก็ตีแค่24 20 40
จ้ะ แต่ละ12เสียไปไสล่ะ
นี่ล่ะหันได้ขยาย เดี๋ยว นี่
<laughs>
<laughs> ขยายให้อยู่
จ้ะ
นี่ล่ะ 14นำ
จ้ะ
มันก็จะขยายได้เลขห้าตัว
อ่า จ้ะ
นี่คือเอาเพราะว่าบ่อยากหลายตัวแหมค่ะ คันหลายตัวไปก็สิดราม่ากันอีกเนาะ
จ้ะ
ก็คือเอาที่แน่ๆก็คือแม่หนูตี <coughs> มันก็คล้ายกันกับแอดตีอยู่
จ้ะ
แอดก็จะตี มันก็อยู่ในนี่อยู่แล้ว 20 40 ก็อยู่ในเลขสามตัวของแม่หนูก็คือ 240นี่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ พี่น้องฟังความฝันแล้วแล้วก็ตีเอาเด้อ ผู้ตีแม่นก็เลย
จ้า
จ้ะ
แม่นตั่ว บัดนี้ที่ว่าหลานจับลอตเตอรี่ให้เดะ
เขาจับให้นั่น
คือได้ยินว่า
874ค่ะ
874
จ้ะ มันมาเข้าเลขของลาวเราอยู่ คืน เพราะว่าซื้อสองตัวเมื่อคืน
874 อันนี้
มันเด้งออกซื่อๆ
อยู่ซื่อๆหลานก็จับให้เลยบ่
เขาเจ้ามาขายอยู่หน้าบ้าน เพิ่นเลยเต็มแผงอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดมือเพิ่นแล้วก็ยิ้ม ยิ้มแล้วเพิ่นก็ว่าเรียกเบิ่งเรียกเบิ่งว่าซั้นว่า เพิ่นยิ้มแล้วเพิ่นจับดึงขึ้นมามันเป็นชุดใหญ่แล้วค่ะ
นี่คือหลานจับให้
จ้ะ
มันได้เว้าหยังบ่นี่ มันไปจับให้เลยบ่
เว้า เว้า เพราะว่ามันเป็นคนมัก อยู่ปู่มันมักลอตเตอรี่มาแต่น้อย มันก็บายจั่งซั้นให้เพิ่นมา ผู้เพิ่นตาย
มันเคยจับถูกอยู่แม่นบ่
จ้ะ เพิ่นก็ถูกลอตเตอรี่ ผู้เพิ่นตายเพิ่นก็ถูกเที่ยละสามใบ สองใบห้าใบพู้น
อ๋อ
เพิ่นก็ถูกอยู่บ่เซาลอตเตอรี่
นี่ล่ะ เด็กน้อยแต่เก่ามันก็จักอายุเท่าใดแล้ว
2 ปีค่ะ
โอ๊ย 2 ปีเออ
จ้ะมันก็มาพอดี
มันก็ยังน้อยอยู่
12เราก็ตีเข้าแล้วนะ
เออ
เด็กน้อยก็หนึ่งแหม ก็สองอยู่แล้ว
จ้ะ
ผู้ฝันเราก็ฝันจั่งซั้น
หลานจับลอตเตอรี่ให้ก็874ให้ขยายบ่นี่ขยายเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ขยายออกมา 87 นี่คือเลขหลานเด้อค่ะ พี่น้อง หลายโตก็เป็นเลขคนละคนนะคะ เพิ่นก็ว่าหลานจับลอตเตอรี่ให้ คาเทื่อมันออกเนาะค่ะ คาเทื่อมันเข้าของหลานเพิ่นเนาะค่ะ 84 นี่ก็เป็นเลขน้องหมาจับลอตเตอรี่ จับเลข
ติ
แม่น 84 เลยสับกันไว้ กันพลาดเนาะค่ะ เอา ก็มีเท่านี้แม่นบ่ค่ะ
จ้า
เพราะว่าหันตีหลายคน มันก็สิหลายเลขไปแม่นบ่ล่ะ
จ้า
ก็คือให้แม่หนูตีเอาผู้เดียว
ค่ะ
เพราะว่า
ให้ทางพี่น้องทาง FC เฮาตีซอยกันเอา
ค่ะ เอา ก็จะสรุปนะคะ เลขวันที่ 16 สิงหาคม 67 รัฐบาลไทยเฮากะ เป็นตัวนี้นะคะ ความฝันของแม่หนูนะคะ เอาวางลงดีกว่าดอก
บ่ชัดนะ
แม่น มันบ่เห็นหมดนะคะ นี่ก็คือ แนวทางของแม่หนูฝันแม่นนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นก็ได้สอนความฝันไปแล้วนะคะ สอนความฝันไปแล้ว เพิ่นก็ตี ให้แม่หนูตีเอาเลยนะคะ เพราะว่าแอดตีบ่เก่งก็คือ 240 124 นะคะ แยกแยะออกมาก็คือ 40 24 20 12 14 นะคะ หลานจับลอตเตอรี่ให้ค่ะพี่น้อง 874 นะคะ ก็เลยแยกแยะให้เป็น 87 74 84 ค่ะ เป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 67 ค่ะ โชคโชคหมานหมานนำแม่หนูนะคะ อ้าว อวยพรให้เพิ่นเนี่ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่หนู
จ้า ขอบคุณเช่นกันคือกัน
ค่ะ ที่ให้แนวทางทางช่องค่ะ
ก็ให้พี่น้อง
โชคดี
ได้โชคดีอยู่ในวันที่
เนาะ
16 เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ก็คือมื้ออื่นค่ะ
มื้ออื่น
โชคโชคหมานหมานนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ